เป็นเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์ครับ ในทุกวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นโซลาร์เซลล์มีความคล่องตัวมีความยืดหยุ่นในการเอาไปติดตั้งใช้งานในพื้นที่ในสภาวะต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะโซล่าลอยน้ำนะครับ ติดอยู่บนเรือบนหลังคาต่างๆเนี่ย ซึ่ง มันยังมีอีกหลาย ที่นะครับที่เราสามารถที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ เพราะโซลาร์เซลล์เนี่ยมันกินพื้นที่นะครับ ดังนั้นที่หลังไหนที่อาจจะเรียกว่ามันถูกใช้อย่างสูญเปล่า หรือยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพโซลาร์เซลล์สามารถเข้าไปติดตั้งไว้ได้ และข่าวนี้ครับคงไม่มีใครคาดถึงว่าบริษัทที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเขาออกแบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์เอาไว้ที่รางรถไฟครับผม บริษัทนี้ครับเป็น Startup จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ชื่อว่า Sun-Ways นะ Sun ก็พระอาทิตย์ Ways ก็เหมือนเอา Sunway รวมกับ Railway แบบนั้นนะครับ พัฒนาอุปกรณ์สำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะสิ่งที่เขาพัฒนาคืออุปกรณ์ติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์บนรางรถไฟครับ โดยออกแบบให้ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในพื้นที่ระหว่างรางรถไฟนะอยู่ตรงกลางได้นะครับใช้พื้นที่อย่างเป็นประโยชน์ โดยในขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยอุปกรณ์เทคนิคในการติดตั้งของเขาเนี่ยจะใช้วิธีเหมือนการปูพรมนะอาจจะคล้ายๆพวกออของเล่นเด็กนะครับที่มันเรียงพวกโดมิโนแบบนั้นได้ มันก็จะปูพรมลงไปบนรางรถไฟนะวิ่งไปบนรางเหมือนรถไฟนั่นเองนะครับก็เก็บตัวแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเหมือนเป็นกระเบื้องปูลงไปนะครับและมันก็จะต้องถูกออกแบบให้ไม่กินพื้นที่ของรางนั่นเองไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินรถไฟและที่สำคัญคือไม่ส่งผลกระทบต่อทิวทัศน์รอบข้าง แล้วก็สิ่งแวดล้อมเพราะมันไม่ได้ไปกินที่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์เหล่านี้ถูกเดินเอาไว้บนรถไฟเนี่ยมันจะถูกส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังโครงข่ายไฟฟ้าหรือว่า power grid นั่นเองครับ ทีนี้แหละมันก็สามารถที่จะนำไปหล่อเลี้ยงบ้านเรือนได้ในหลากหลาย location เลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้นะ Sun-Ways เนี่ยเขาฝันเอาไว้แล้วกันใช้คำอย่างนี้นะครับว่าโซลาร์เซลล์ของบริษัท จะสามารถเข้าไปอยู่ในระบบรางรถไฟมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกนะครับ โดยที่รับประกันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อรถไฟที่วิ่งไปวิ่งมาครับผม